สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่ม H จะมานำเสนอเกี่ยวกับรายงานการทดลองเรื่อง การศึกษาการสั่นจากมวลเมื่อติดตั้งตัวดูดซับการสั่นสะเทือนครับ รายงานนี้นะครับมีจุดมุ่งหมายเพื่อศึกษาการออกแบบและประสิทธิภาพของระบบดูดซับแรงสั่นสะเทือนแบบง่ายนะครับ ที่เกิดจากการกระตุ้นของมอเตอร์ โดยได้ออกแบบระบบที่มีมวลหลักและมวลดูดซับ ซึ่งเชื่อมต่อกับสปริง ในการทดลองนี้นะครับ เราจะเน้นไปที่การวัดและการเปรียบเทียบการเคลื่อนที่ของมวลหลัก เพื่อให้เห็นถึงประสิทธิภาพของการควบคุมแรงสั่นสะเทือน และประเมินความเป็นไปได้ในการประยุกต์ใช้ในงานจริงครับ ในส่วนของที่มาของปัญหานะครับ จุดเริ่มต้นของงานทดลองนี้นะครับ มาจากปัญหาการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นทั่วไปในเครื่องจักรที่มีการหมุนนะครับ เช่น มอเตอร์ สว่าน หรือคอมเพรสเซอร์นะครับ ซึ่งหากมีการสั่นสะเทือนที่มากเกินไปเนี่ย อาจจะที่จะทำให้เครื่องจักรเกิดการสึกหรอ เสียงดัง หรือว่ามีประสิทธิภาพการทำงานที่ลดลงได้นะครับ ดังนั้นการลดการสั่นสะเทือนจึงเป็นสิ่งสำคัญในการออกแบบเครื่องจักรครับ และหนึ่งในวิธีการลดการสั่นสะเทือนที่ง่ายและได้ผลดีนะครับ คือการใช้ตัวดูดซับการสั่นสะเทือน หรือว่า vibration absorber นะครับ ซึ่งมีหลักการคือเพิ่มมวลและสปริงรองเข้ากับโครงสร้างหลัก เพื่อให้เกิดการหักล้างกันของการสั่นสะเทือนนะครับ ในการทดลองนี้พวกเราได้ออกแบบชุดจำลองระบบจริง โดยใช้สว่านมือไฟฟ้าเป็นแหล่งกำเนิดแรงกระตุ้น และติดตั้งชุดมวลสปริงหลักกับตัวดูดซับการสั่นบนฐานเดียวกันนะครับ เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงของแอมพลิจูดเมื่อมีและไม่มีตัวดูดซับครับ ในส่วนของวัตถุประสงค์นะครับ ข้อที่ หนึ่ง เพื่อศึกษาการทำงานของระบบดูดซับการสั่น ข้อที่ สอง เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีโดยเปรียบเทียบกับผลการทดลอง และข้อที่ สาม สาธิตแนวทางการควบคุมการสั่นสะเทือนที่ต้นทุนต่ำและได้ผลจริงครับ
ในการทดลองนี้นะครับจะเป็นการทดลองที่ใช้การสั่นจากการไม่สมดุลของการหมุนของสว่านนะครับ โดยนำมวลเนี่ยไปติดที่ปลายสว่านนะครับทำให้สว่านเนี่ยเสียสมดุล เกิดการเคลื่อนที่ไปมาระหว่างความเร็วเชิงมุมค่าค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งความเร็วเชิงมุมเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการหมุนของสว่านนะครับ ซึ่งเราสามารถเนี่ยควบคุมการสั่นสะเทือนได้นะ เป็นการควบคุมการสั่นให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้นะครับ เช่น การเปลี่ยนพารามิเตอร์บางตัว หรือว่าการเปลี่ยนมวล การเปลี่ยนค่าความแข็งของสปริงนะครับสองนะครับ การใช้อุปกรณ์ดูดซับแรงสั่นนะครับ คือเป็นการเพิ่มการหน่วงนะครับ หรือว่า damping ของระบบเพื่อช่วยลด amplitude ของการสั่นนะครับ วัสดุที่นิยมใช้เนี่ยจะเป็นยางหรือว่าโพลิเมอร์เป็นต้นครับสามนะครับ การแยกแรง การสั่นสะเทือนด้วย vibration isolation นะครับ ใช้หลักการติดตั้งสปริงนะครับ หรือว่าตัวหน่วงเนี่ยระหว่างแหล่งกำเนิดแล้วก็โครงสร้างหลักนะครับ เพื่อแยกแรงไม่ให้สั่นถึงกัน ข้อ สี่ นะครับจะเป็นใช้ตัวดูดซับการสั่นนะครับ Dynamic Vibration Absorber นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อสร้างแรงในทิศตรงกันข้ามกับแรงกระตุ้นนะครับทำให้การสั่นของระบบเนี่ยน้อยลง ซึ่งเป็นระบบที่มี สอง มวลนะครับ เชื่อมต่อกันด้วยสปริง ข้อดีคือสามารถปรับค่าได้อย่างสมบูรณ์นะครับ สามารถกำจัดการสั่นสะเทือนของโครงสร้างหลักที่ความถี่เดียวเป็นศูนย์ได้โดยสมบูรณ์ครับ ถ้าแรงกระตุ้นเนี่ยมีเพียงแค่ความถี่เดียว ซึ่งเป็นแนวคิดพื้นฐานนะของ Tuned Mass Damper หรือว่า ที เอ็ม ดี นะครับ เป็นชื่อที่ใช้เรียกกันโดยทั่วไปนะครับของ Dynamic Vibration Absorber ที่มีการเพิ่มตัวหน่วงนะครับ หรือว่า Damper เข้าไป ในระบบมวลเสริมสปริงนะครับ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง Tuned Mass Damper เนี่ยหรือว่า ที เอ็ม ดี เนี่ยเป็นที่นิยมแล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ เช่นระบบโครงสร้างของอาคารสูงนะหรือว่าเครื่องจักรกลแล้วก็ยานยนต์ครับ
ในส่วนของการทดลองนะครับ เราก็จะแบ่งการทดลองออกเป็น สอง ส่วนหลักๆ ได้แก่ส่วนแรกก็คือการหาค่าพารามิเตอร์ต่างๆของระบบนะครับ และส่วนที่สองเนี่ยเราก็จะเริ่มใส่ force excitation เข้าไปในระบบ ตามด้วย vibration absorber หลังสุดครับ ในส่วนของการทดลองที่หนึ่งนะครับ การหาค่าคงที่สปริงสำหรับตัวดูดซับการสั่นสะเทือนนะครับ หรือก็คือสปริงตัวเล็กนั่นเองครับ อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยก็จะมีมวลหินกรวด สปริงตัวเล็ก ไม้บรรทัด มือถือที่เปิดโปรแกรม Firefox โหมด Acceleration without gravity แล้วก็ตาชั่งน้ำหนักกับเชือกครับ ในส่วนของขั้นตอนการทดลองนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราก็จะนำสปริงเข้ามายึดติดกับแผ่นไม้ครับ แล้วก็วางลงในแนวดิ่ง หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนำมวลแขวนเข้าไป แล้วก็วัดระยะ deflection ออกมาครับ แล้วเราจะทำซ้ำอีกรอบหนึ่งโดยที่รอบนี้เราจะเปลี่ยนมวลเป็นมือถือแทนครับ แล้วก็เปิดโหมด acceleration ไว้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการดึงมือถือออกมา แล้วให้มันเกิดการสั่น แล้วก็วัดค่าการเคลื่อนที่ครับ เพื่อหาค่า K สปริง แล้วนำสองค่าเนี่ยมาเฉลี่ยกันครับ ในส่วนของขั้นตอนการทดลองที่ สองจุดหนึ่ง ก็คือการหาค่า อาร์ พี เอ็ม ของสว่านนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ตัวของลูกเบี้ยวครับ ซึ่งเราจะใช้เป็นแคมรัดท่อกับน็อต สองนะครับ ก็คือสว่านแล้วก็ดอกสว่านครับ สาม ก็คือฐานครับ สี่ ก็คือสปริงใหญ่ สี่ ตัวครับ แล้วก็มือถือครับ ในส่วนของขั้นตอนการทดลองนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราก็จะทำการประกอบตัวของแคมรัดท่อกับน็อตเข้ากับสว่านครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการประกอบตัวของฐานที่เป็นมวลครับ โดยที่เราจะใช้เป็นสปริงใหญ่ สี่ ตัว แล้วก็ฐานครับ ประกอบด้วยกันหลังจากนั้นเนี่ยเราจะวางสว่านไว้ข้างบนครับ แล้วทำการเชื่อมด้วยสี่แคมและทำการรันสว่านครับ นำมือถือเนี่ยเปิดโปรแกรม Firefox Mode Fast Fourier Transform ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการวัดค่าครับ ในส่วนของการทดลองที่ สองจุดสอง นะครับ ก็คือการวัดการสั่นจากมวลของสว่านนะครับ เราก็จะทำการประกอบเหมือนการทดลองที่ สองจุดหนึ่ง เลย แต่ว่าในมือถือเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากโหมด Fast Fourier Transform เป็น Acceleration without G แทนครับ แล้วทำการสังเกตค่าการสั่นสังเกตการเคลื่อนที่และแมกนิจูดความเร่งครับ ในส่วนของการทดลองที่ สองจุดสาม นะครับ ก็คือการสั่นของมวลหลังจากที่เราติดตั้งตัวดูดซับการสั่นเข้าไป อุปกรณ์ที่เราใช้เพิ่มนะครับ ก็คือตัวของถาดพลาสติก สปริงเล็ก สี่ ตัว แล้วก็มวลก้อนหินกรวดครับ ในส่วนของขั้นตอนการทดลองนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะติดตั้งตัวดูดซับการสั่นโดยใช้อุปกรณ์ที่กล่าวมาครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำมันเข้าไปติดข้างบนตัวของมวลหลักครับ เราก็นำมือถือเนี่ยเปิดโหมด acceleration without gravity แล้วก็เปิดสว่านเพื่อให้มันสั่น แล้วก็วัดค่าการสั่น การเคลื่อนที่และแมกนิจูดความเร่งครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มมวลของตัวดูดซับการสั่นทีละร้อยกรัมครับ เริ่มต้นจาก หนึ่งร้อย จนถึง หนึ่ง กิโลกรัมครับ แล้วก็สังเกตว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ ในผลการทดลองที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เมื่อตัวของสปริงเนี่ยเริ่มต้นมีความยาวที่ ห้าจุดหนึ่งสอง เซนติเมตรครับ แล้วเราทำการใส่มวลเข้าไปนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็ทำการคำนวณหาค่า K จะได้ว่าค่า K เฉลี่ยเนี่ยก็คือ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่ห้าห้า นิวตัน per เมตรครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทดลองซ้ำโดยการใช้เป็นมือถือแทนครับ เปิดโหมด acceleration without gravity เพื่อที่จะหาค่าการเคลื่อนที่ครับ จะได้ว่าค่า K จาก Firefox เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหกจุดสามห้าแปด นิวตัน per เมตรครับ นำค่าสองค่ามาเฉลี่ยกันเนี่ย จะได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหกจุดแปดหนึ่งหก นิวตัน per เมตรครับ ในส่วนของการทดลองที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ เมื่อนำมือถือเปิด Fast Fourier Transform และทำการเปิดสว่านและสังเกตการสั่นนะครับ ก็จะได้นะครับว่า Fast Fourier Transform เนี่ยจะพีคในช่วงที่ความถี่เท่ากับ สิบสองจุดห้าสี่ เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบสองจุดสี่ อาร์ พี เอ็ม นั่นเองครับ ในส่วนของการทดลองที่ สองจุดสอง นะครับ เมื่อเรายังไม่ได้ใส่ตัวดูดซับเข้าไปนะครับ และเราทำการสั่นสว่านเนี่ย แล้วสังเกตการเคลื่อนที่นะครับ จากกราฟจะสังเกตได้นะครับว่าตัวของ แอมพลิจูดความเร่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบ สิบ เมตร per second กำลังสองครับ ในส่วนของการทดลองที่ สองจุดสาม นะครับ ก็คือการสั่นหลังจากที่เราติดตั้งตัวดูดซับการสั่นเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะสังเกตได้ตามกราฟเลยครับ จากกราฟเมื่อเรายังไม่ได้ติดตั้งติดตั้งตัวดูดซับการสั่นนะครับ จะสังเกตได้ว่ากราฟเนี่ยมีค่าการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างที่จะถี่มากๆครับ ซึ่งเป็นผลมาจากตัวของสว่านนั่นเองครับ เมื่อเรามาเทียบกับกราฟที่ใส่ติดตั้งตัวดูดซับการสั่นจะสังเกตนะครับว่าคาบเนี่ยจะค่อนข้างจะลดลง แต่ในขณะเดียวกันที่ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ย แอมพลิจูดของความเร่งเนี่ยจะยังค่อนข้างที่จะมากอยู่ครับ และจะน้อยสุดเมื่อน้ำหนักรวมเนี่ยเป็น สี่ร้อย กรัมครับ นั้นเนี่ยเราจึงสามารถที่สรุปได้นะครับว่าเมื่อมวลระบบมวลสปริงเนี่ยถูกกระตุ้นโดยเครื่องจักรแบบฮาร์โมนิกนะครับจะมีแมกนิจูดการเคลื่อนที่ที่ทั้งสูงและถี่ครับซึ่งทำให้ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยหรือหรือว่าตัวของวัสดุเนี่ย fatigue ได้ครับ ซึ่งเราสามารถที่จะลดมันได้โดยการติดตั้งตัวดูดซับการสั่นครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ การเลือกตัวของมวลหรือว่าค่า K สปริงของตัวดูดซับเนี่ยก็สำคัญมากๆเช่นกันครับ จาก ผลการทดลองนะครับก็จะสังเกตได้ว่าเมื่อมวล สี่ร้อย กรัมขึ้นไปเนี่ยความถี่จะกลับมาเหมือนเดิมครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเราเพิ่มมวลมากกว่า สองร้อย กรัมขึ้นไปเนี่ยจะสังเกตได้ว่าแอมพลิจูดการเคลื่อนที่ของมวลหลักเนี่ยจะค่อนข้างลดลงมากเลยครับ ซึ่งผลที่ได้เนี่ยเกิดจากการที่ตัวของตัวดูดซับการสั่นเนี่ยหรือก็คือถ้าเทียบเป็นระบบก็คือเป็นระบบมวลที่สองครับก็คือ two degree of freedom นั่นเองเนี่ยมีการเคลื่อนที่ทิศทางตรงข้าม กับตัวของแรงที่มากระทำครับทำให้เกิดการ cancel กันเกิดขึ้นครับ ในการทดลองนะครับจะสังเกตว่าที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้ cancel ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่มันก็ยังช่วย ออกแรง ส่วนพอที่จะทำให้ คาบการสั่นเนี่ยหรือว่า amplitude การความเร่งเนี่ยลดลงได้ครับ ซึ่งก็ตรงกับหลักการของการออกแบบตัวดูดซับการสั่นในระบบทั่วไปต่างๆครับ อย่างเช่นในตึกนั่นเองครับ